โอเคฮะ ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะ วันนี้ก็อยู่กับผมอาร์ตนะฮะ ซึ่งก็ เมื่อวานเนี่ยมัน มีเรื่องเกี่ยวกับไอฟิวนะฮะ ไอฟิวเนี่ย เขาเรียกว่า อะไรอะรหัสเอาเอารหัสไปอะหรืออะไรเนี่ยแหละ บอลก็เลยร้องไห้ ผมก็ ไม่รู้จะทำไงดีก็เลยมาแฉคนดูนะฮะว่าความเร็วของไอฟิวเนี่ยมัน เขาเรียกว่า มันเป็นยังไง ก็ผมดูคลิปยังไม่จบเนาะ ก็เดี๋ยว เอ่อ ถ้าจบคลิปนี้แล้วเดี๋ยว เอาคลิปไปให้ดูด้วยกันนะ ซึ่งก็ เรื่องมีอยู่นะฮะว่า ไอฟิวเนี่ย ก็คือไอบอลเนี่ยกำลังจะ เอ่อคุยใช่ไหม อืม พอบอลถ่ายคลิปใช่ไหมร้องไห้กลาง กลางคลิปเลยดูนะ เห็นปะ เนี่ยร้องไห้กลางคลิปเลยถามว่าร้องไห้เพราะอะไร ไอฟิว บอลโทรไป ไอฟิวไม่รับ นะ วิว อันนี้ผมบอกเพื่อนผมนะว่า ใครถ้าเพื่อนถ้าเพื่อนผมดูอยู่นะ เพื่อนดูอยู่นะมึงไปขอโทษไอบอลเลย มึงไม่ควรจะทำแบบนี้นะมันทำเกินเกินไปเปล่าไอ้ฟิว เกินไปไหม มันทำเกินไปไหมจนไอบอลร้องไห้เนี่ย เฮ้ย คือทิวุติ ทิวุติก็ขอโทษแล้วเนาะ มีแค่ฟิวคนเดียวที่ยังไม่ขอโทษ มันทำแรงเกินไปไหมไอ้ฟิวทำแรงเกินไปไหม ซึ่งก็ผมก็ เกิดเรื่องนี้ตั้งแต่ นานแล้วเนาะ ก็ นานแล้วแหละ ก็ช่วงนี้ผมก็ลง อ่ะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วอัดคลิปอยู่ใช่ไหม เดี๋ยวผมจะแจ้งเวลาการลงคลิปแล้วกันนะ ก็ผมจะลงคลิปตั้งแต่ตอนวันเสาร์ วันจันทร์และก็วันพุธ นะมีอยู่ประมาณ เสาร์จันทร์พุธ แล้วก็อีกวันหนึ่งนั่นคือ เอ่อวัน วันศุกร์นะฮะ ก็ลงลงประมาณเท่านี้แหละเวลาประมาณ เอ่อประมาณ ประมาณบ่ายสามขึ้นไปเนาะเพราะว่าผมลงคลิปช้าไง ถ้าลงคลิปช้าก็ขออภัยด้วยเนาะเพราะว่าผม ตัดคลิปนานไงแล้วกว่ามันจะ export เนี่ยโคตรนานเลย นะฮะ ก็ ก็ ผมก็ผมก็เสียใจแหละนะ ตอนผมเรียนอยู่แล้ว ไอบอลก็ หรือเพื่อนผมนั่นแหละ ก็ได้ แฉ ความเลวของฟิวไป นะเดี๋ยว ผมจะส่งเดี๋ยวผมจะเอาลิงก์พวกเนี้ย มาให้ท่านผู้ชมดูนะฮะแล้วก็ บอกด้วยว่า เป็นยังไงแล้วก็อะไรยังไงนะฮะ ใต้คำอธิบายในใต้คลิปเนาะ โอเคสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายฮะ